สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตลาดรถมือสองนะคะ จะมาเสนอขายนะคะ รถพิมพ์นิยมนะคะ Honda Accord Gen แปด สักหนึ่งคันนะคะ สีดำมาเมี่ยมคันนี้นะคะ อ่าโอเคค่ะ ท่านใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆ แก่ผู้รีวิวเสนอสินค้าขึ้นเพจ ขึ้นเว็บ ขึ้น YouTube ค่ะ อ่านะคะ วันนี้เราก็จะมานะคะนำเสนอนะคะ Accord Gen แปด นะคะ คันนี้นะคะเป็นตัวท็อปของรุ่นมันนะ เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ คันนี้ สองจุดสี่ ปี สองพันสิบ ราคาตั้งเบาๆอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบ นะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไมล์ติดรถมา หนึ่งแสน กิโลเมตรนะคะ ไม่เยอะ ไม่เยอะนะคะ ลูกค้า พิมพ์นี้เดิม พิมพ์นี้เดิม พิมพ์เดิม เจ้าของเดิม หรือพิมพ์โรงงานเลยนะ แบบฟอร์มนี่คือโรงงานเลยนะคะ ไม่แต่ง อ่านะคะ สีดำมันนะคะ คือไม่แต่งนะคะ คันนี้กระจังหน้าก็คือนี่เลย หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะ สามชั้นกระจังหน้า Honda นะคะ เป็นโลโก้ชัดเจนด้านหน้าสวยงามนะคะ แวววาวนะคะ อ่า ชุดไฟโปรเจคเตอร์นะคะ นี่เลย ไฟออกจะ ไฟออกจะซีดนิดนึงนะคะ เพราะเป็นปีค่อนข้างจะลึกนะคะ ปี สองพันสิบ นะคะ เพราะไฟไม่มีการเปลี่ยนมาแสดงว่าไฟเดิมโรงงานแท้นะคะ ไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ ไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ สองข้างนี่ก็คือยังอ่าเดิมนะคะ เดิมไหมไม่มีการเปลี่ยนมานะ ยังเป็นแบบค่อนข้างจะ เอ่อสีแบบ อืม เป็นสีแบบทีมโรงงานนะคะ อืม ประมาณนี้ ราคานะคะ คันนี้ตั้งไม่แพง Honda Accord Gen แปด คันนี้ตั้งไม่แพงนะคะ คุณลูกค้า สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวนะคะ ฟรีดาวเลย ศูนย์บาทรับรถไปเลยนะคะ รับรถศูนย์บาทนะคะ คุณลูกค้า ศูนย์บาทรับรถไปเลยนะ คันนี้นะคะ การผ่อนเฉลี่ยนะคะ แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท หกปีนะคะ แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท ใช้ดีๆนะคะ มาจับมาจองไปใช้นะคะ คุณลูกค้านะคะ พิมพ์นิยมนะ เจนแปดนะคะ คันนี้นะคะ เป็นที่ เอ่อ กลุ่มลูกค้าที่เขาจะใช้รถตัวแบบ ตัวที่แบบเขาเรียกว่า เจนนี้นะเขาหาเยอะนะคะ สองจุดสี่ VTEC นะคะ iVTEC สองจุดสี่ iVTEC นะคะ เครื่องเป็น iVTEC เรียบร้อยนะคะ นี่ไฟด้านท้ายรถนะคะ ก็เห็นไหม ไฟแดง ตัดขาวนะคะ ส่องสว่ส่องสว่างนะ กลางคืนนี่โอ้โห เห็นระยะไกลมากนะคะ คุณลูกค้า กับนี่เซ็นเซอร์นะคะ กล้องถอยหลังนะคะ กล้องเรียบร้อยนะคะ เห็นไหม เซ็นเซอร์สี่จุดนะคะ สีนี่ดำนะคะ สีดำมันแทบนะคะ สีนี่คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรสีเนี่ย ไม่มีตำหนิเลย สีไม่มีตำหนิเลยนะคะ คุณลูกค้านะคะ ภายในยิ่งสะอาดสะอ้าน ภายในนี่คือสว่างนะคะ เป็นสีออก น้ำตาลสว่างนะคะ เป็นสีน้ำตาลสว่างนะ คือ process งานเนี่ยเขาเนียนมากนะละเอียดงานละเอียดมากนะคะคันนี้นะคะ อ่า ราคาเนี่ยตั้งไม่แพงนะคะ ถามว่าตั้งไม่แพงที่ว่ากับคุณคุณภาพของรถนะคะคุณลูกค้าคุณภาพรถเขามาดีมากนะคะ แม็กเรียบเบนแม็กฮอนด้าโรงงานเลยนะคะ แม็กฮอนด้าโรงงานเลย ถามว่ายางนี่ก็ใช้งานมาดีนะ มันก็ตามปีนิดนึงนะคะ ยางนี่คือใช้มาเดิมเจ้าของเดิมนะคะ รถเพิ่งมาถึงนะคะคุณลูกค้า เราก็ไม่อยากบอกปียางว่าปีอะไรนะคะ แต่ว่าเป็นขอบสิบเจ็ดนะ แล้วก็ปียางตามมากับรถเลยนะคะ คือรถเจ้าของเดิมใช้งานมาก็ดีนะคะ ประมาณนี้ แม็กฮอนด้านะคะ อ่า มาดูภายในคุณลูกค้าจ๋า อ่า ภายในนะคะ นี่เลย แผงข้างประตูนะคะ แผงข้างประตูนี่เปิดออกมานี่เป็นลายไม้นะคะ รองรับแผงกระจกไฟฟ้านะคะ เห็นไหมคุณลูกค้าจ๋า ไฟประตูนะคะ ไฟประตูข้างล่างนี่ก็ยัง ทำงานเรียบร้อยนะคะ จะมีอ่าเพื่อเสียบกุญแจไว้มันจะมีเสียงดังติ๊ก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 ตลอดนะแล้ว ทีมรีวิวเปิดเอากุญแจออกมาดีกว่า แผงข้างประตูนะคะ ดำตัดครีมนะคะ อันนี้ก็แล้วก็ลงมาด้วยฐานก็ กระจกก็เป็นลายไม้นะคะ คุณลูกค้านะคะ นานๆจะได้รีวิวรถ ที่ปีประมาณนี้นะคะ เพราะส่วนมากมันก็เป็นค้าค้ารุ่นในเต็นท์นะคะ ศูนย์รถยนต์มีค่ารุ่นค่าราคานะคะ คันนี้เห็นว่าเพิ่งมามันเป็นแววคือเขาเรียกว่า แสงเจิดเจิดจ้าเลยแสงออร่านี่คือน่าใช้นะคะ น่าใช้ก็เลยเออมาจับมารีวิวให้ กลุ่มลูกค้าที่จะใช้รถนะคะ ให้มาพบมาเจอเนี้ยคู่เขานะคะอ่ะมาดูภายในคุณลูกค้าจ๋า ภายในนะคะจอดที่สว่างไม่ได้แบบเอาไปจอดที่ อันนี้มันจอดที่ครึมๆนะคะ ไม่ได้ไปจอดที่ อันนี้จอดที่แบบตากแดดหรือแสงสว่างเยอะๆนะ เราก็เลยเห็นแบบ มันแบบเขาเรียกว่ามันไม่ เอ่อสว่างนะคะ ก็ขออภัย แต่ให้ดูว่า ชิ้นงานนะคะ ละเอียดมากเบาะเห็นไหมคุณ คุณลูกค้าจ๋าเบาะไม่มียับ ไม่ย่น ไม่แตกลายงาเนี่ยเห็นชิ้นงานนะคะ ละเอียดมากนะคะ คอนโซลต่างๆเป็นลายมงลายไม้นี่คือพร้อมใช้ในลายไม้ แล้วก็คอนโซลกลางนะคะ รอยตะขงตะเข็บนะคะ สวยงามนะคะ ทั้งเบาะคนนั่งแล้วก็เบาะคนขับ แล้วก็แผงข้างประตู match กันหมด match เรียบร้อยนะคะ อ่านู่นให้เพดานหลังคาไปด้วยนะคะ ให้คะแนนร้อยเต็มร้อยไปเลยนะคะสำหรับรถมือสองเกรด A นะคะ รถมือสองปีสองพันสิบเกรด A Gen แปดคันนี้นะ ชิ้นงานเบาะให้ผ่านนะคะ สวยงาม สวยงามมากนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ คุณลูกค้าจ๋า เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า อันนี้มันเป็นแถบที่เห็นคำว่า Accord นะ เป็นเรียกว่ามันเป็นแบบ อ่า ที่แถบ sealer สเตนเลสนะคะ เนี่ย เห็นชัดเจนเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋า นะคะ พวงมาลัยฟังติมันชั่นนะคะ พวงมาลัยฟังติมันชั่นนะคะ เห็นไหม นี่ค่ะ คุณลูกค้านะคะ ก็ รองรับทำคำสั่งดู เซต เซตระบบต่างๆของเอ่อระบบ เอ่อเช่นเอ่อปรับคอนโซลต่างๆนะคะ เอามาอยู่ในที่พวงมาลัยต่างๆนะคะ ก็ทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ ลูกเล่นค่ะเยอะนะคะ ก็มีปรับ volume ปรับเอ่อ บวกลบนะคะนี่ค่ะลูกค้า มานะคะ อันนี้ก็ล็อกความเร็วได้นะคะ อ่านะคะ ก็คืออ่ามารองรับที่พวงมาลัยต่าง อุปกรณ์ควบคุมตัวรถนะคะ อันนี้ก็ คือลูกเล่นเขาค่อนข้างจะเยอะนะคะ ก็เลยกลายเป็นแบบ <laughs> เรียกเล่นได้นะคะ เรียกเล่นได้สำหรับตัวท็อปคันนี้นะ อ่านะคะ คอนโซลดำ ดำนะคะ คอนโซลดำมันนะคะ คอนโซลดำมันนะ กับแอร์ชุดแอร์แบ็กคู่นะคะ แอร์แบ็กคู่เลยคันนี้นะคะ นี่แอร์แบ็กที่พวงมาลัยแล้วก็ฝั่งคนนั่งนะคะ พวงมาลัยอ่าคอนโซลสีดำ ตัดล่างนะสีครีมนะคะ เฉพาะพวงมาลัยก็สองเฉดสีนะคะ อืม นานๆจะเข้ามานะคะสำหรับสเปคนี้นะคะ ทีมรีวิวว่าให้คะแนนเนี่ยสิบเต็มสิบเลยนะคะสำหรับอ่ารถมือสองคัน Gen แปดคันนี้นะ ฟรีดาวด้วย ฟรีดาวด้วยนะคะ เครื่องสองพันสี่ สองจุดสี่ออโต้คันนี้ฟรีดาวด้วยนะคะ ผ่อนเฉลี่ยนะไม่ต้องใช้เงินรับรถเลยนะคะ ก็ออกอยู่ประมาณ แปดพัน นิดหกปีค่ะ แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทหกปีนะคะ ประมาณการนะคะ อันนี้เบาะคนข้างหลังนะเบาะข้างหลังจะมีชุดแอร์แยกให้เรียบร้อยนะเบาะแอร์ ที่คอนโซลกลางจะมีแอร์ส่งมาให้ผู้โดยสารเย็นฉ่ำด้วยนะคะ แล้วก็มีที่ วางแก้วที่เก็บของนะคะ ด้านคนกลางเนาะ เบาะผู้โดยสารนะคะ ทั้งเบาะข้างหน้าและเบาะข้างหลังผู้โดยสารสะอาดสะอาดเบาะไม่แตกไม่ยับไม่ย่นนะคะคุณลูกค้าสวยงามนะคะ อันนี้ก็ทีมรีวิวให้ดูอันนี้ภายใต้โครงสร้างภายในนะคะ รถจอดอยู่กรุงเทพนะคะอ่าโอเค เราจะบอกรถจอดอย่างไวเลย <laughs> เราจะบอกรถจอดอย่างไวเลยค่ะอันนี้ริมถนนนะคะ เราจะบอกรถจอดอย่างไวเลย ทีมรีวิวนะคะ ก็ประมาณว่านะคะ คุณลูกค้าจ๋า รถจอดอยู่กรุงเทพเขตบางแคนะคะพิกัดใกล้ๆเดอะมอลล์บางแคนะฝั่งขาเข้าเพชรเกษมบางแคนะคะ เป็นศูนย์รถยนต์ไอคาสยาม หรือค่ายรถยนต์ของออโต้เบส ค่ายรถยนต์ของออโต้เบสนะคะ อยู่ในศูนย์รถยนต์ใหญ่ไอคาสยามนะคะ มันจะเป็นตลาดรถรวมนะ ตลาดรถรวมนะ ตลาดรถ อ่ารวมตลาดรถมือสองนะคะ มันจะเป็นตลาดรถนะคะ แต่ว่าอันนี้รถจอดอยู่ในค่ายออโต้เบส ท่านใดจะเข้าชมรถนะคะ หรือจัดไฟแนนซ์หรือลองรถใดๆนะคะคันนี้ ตัวท็อปคันนี้สองพันสิบคันนี้นะคะ นัดทีมขายของเราได้เลยชื่อคุณตันหยงนะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง หก ห้า ห้า เก้า สอง มาลองรถ จัดไฟแนนซ์หรือไม่ต้องการมาดูรถก็ ส่งช่างมา test มาลองขับกับเซลล์ได้เลยนะคะ ก็มีช่างออนไลน์บริการเดี๋ยวนี้ทั่วประเทศไทยนะคะ ก็ให้ความสบายๆนะตรงนี้เนาะ เอกสารในการเช่าซื้อไม่ยุ่งยากนะคุณลูกค้า มืดเลย มืดเลย ไม่ได้จอดข้างนอก เอกสารในการเช่าซื้อไม่ยุ่งยากนะคะ ไม่ยุ่งยาก ก็ หลักการทั่วไปนะคะ เอาง่ายนะจัด จัดอนุมัติภายใน ชั่วโมงก็ได้นะคะอนุมัติภายในสามสิบนาทีก็ได้ หรืออนุมัติไวคือขอให้เอกสารเป็นแบบ ก็มีบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะ สลิปเงินเดือนย้อนหลังสามเดือน statement หกเดือนนะคะ อันนี้ก็คือหลักการทั่วไปของการเช่าซื้อนะคะ หรือเป็นอ่าธุรกิจตัวเอง เช่นใบจดทะเบียนพาณิชย์การค้านะคะ ก็แนบไปด้วย statement หกเดือนนะคะ คุณลูกค้านะคะ อันนี้หลักการ ขายเรียกว่าขายของออนไลน์ค่ะ อิสระทั่วไปก็หลักหลักก็เอา statement นะคะ เตรียมไว้ก่อนนะ แล้วก็บัตรประชาชนนะคะ เครดิตต่างๆ ก็โทรถามทีมขายเลยได้เลยนะคะ ว่าเออ เออ เครดิตอย่างนี้นะคะ จะต้องมีดาวไหมไม่มีดาวนะคะ สอบถามได้นะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลทั่วไปนะ เออนะคะ รถจอดนะริมถนนกาญจนาภิเษกฝั่งขาเข้าเพชรเกษมบางแคนะคะ ไปมาสะดวกไม่ยุ่งยากนะคะ เดี๋ยว add ไลน์ทีมขายนะคะ ก็ส่งพิกัดร้านกันเลยส่ง location นะคะ ของเต็นท์ให้นะคะ ไฟแนนซ์พร้อมทำงานเลยที่เต็นท์นะคะ ถ้าท่านไม่อยากมาก็ รีวิวรถส่งไปในไลน์ได้นะคะ แล้วก็ส่งเอกสารจัดไฟแนนซ์กันได้เลยนะคะ ทั่วไทยนะคะ สำหรับรถสวยๆคันนี้ราคาไม่แพงนะคะ เป็นที่ ซื้อง่ายขายคล่องนะก็ก็ฝากไว้ด้วยนะ กับคันนี้นะคะ Honda Accord Gen แปด ตัวท็อปสีสวยนะคะ ฝากไว้ด้วยสักคันค่ะ เป็นหนึ่งทางเลือกนะคะ อย่างน้อยนะ อ่าท่านผู้ชมหรือ ท่านผู้ติดตามนะคะ ก็อย่าลืม กด subscribe กดกระดิ่งหรือกดกดแชร์ให้ทีมทีมรีวิวด้วยนะคะพี่สงสารเขาหน่อย <laughs> บางที บางทีรีวิวตกหล่นไปก็ขออภัยนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ